เทียบราคาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย รุ่นไหน ราคาเท่าไหร่ เกิดอุบัติเหตุต้องเปลี่ยนยกชุดหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบ สนับสนุนโดย SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ต้องบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันหนาหูสำหรับเรื่องราคาของแบตเตอรี่ รวมไปถึงค่าซ่อมของรถยนต์ไฟฟ้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น ซึ่งที่ผ่านมามีหลายๆเคสที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วต้องเจอกับใบเสนอราคาค่าซ่อมที่ทำเอาขนลุก โดยเฉพาะราคาของแบตเตอรี่ที่มีราคาสูงลิ่วที่แทบจะซื้อรถใหม่ได้อีกคันกันเลยทีเดียว ในวันนี้เราจึงจะมาอัปเดตข้อมูลกันว่าปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าที่มีจำหน่ายในประเทศไทยนั้น ราคาแบตเตอรี่มีราคาเท่าไหร่หากจำเป็นต้องซ่อม แล้วจำเป็นหรือไม่ที่ต้องเปลี่ยนยกแพ็คเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น ค่ายไหนราคาเท่าไหร่ไปดูกันครับ สำหรับข้อมูลดังกล่าวนั้นต้องขอบคุณการรวบรวมข้อมูลด้านราคาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายยานยนต์ต่างๆของสำนักข่าวประชาชาติธุรกิจ เริ่มต้นจากแบรนด์โอราปัจจุบันโอราทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทย 2 รุ่นย่อยคือ Ora Good Cat ที่วิ่งได้ 400 กิโลเมตรต่อชาร์จ และรุ่นที่สามารถวิ่งได้ไกล 500 กิโลเมตรต่อชาร์จ สำหรับราคาแบตเตอรี่รุ่น 400 กิโลเมตรนั้นอยู่ที่ 445,000 บาท ขณะที่แบตเตอรี่รุ่น 500 กิโลเมตรต่อชาร์จนั้นมีราคาอยู่ที่ 580,000 บาท โดยราคาดังกล่าวนั้นเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วสำหรับ Ora Good Cat นั้นก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นร้อนเรื่องของการเปลี่ยนแบตเตอรี่เช่นเดียวกันเนื่องจากศูนย์แจ้งเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งแพ็คจากการเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และจากกรณีดังกล่าวค่ายได้ประสานงานกับสำนักงานใหญ่ประเทศจีน เพื่อถ่ายโอนความรู้ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นบางโมดูล หรือการซ่อมแซมแบตเตอรี่เพื่อลดภาระของลูกค้า รวมไปถึงการหาแนวทางร่วมกับบริษัทประกันภัย ถึงความเป็นไปได้ในการทำประกันแยกเฉพาะสำหรับแบตเตอรี่ หรือการทำประกันเพื่อคุ้มครองเต็มมูลค่าทุนประกันของตัวรถสำหรับการรับประกันแบตเตอรี่ของ Ora Good Cat นั้น Great Wall Motor มีการรับประกันแบตเตอรี่ให้นาน 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตร ค่ายที่ 2 BYD ต้องบอกว่าเป็นกระแสคลื่นลมที่เพิ่งสงบไปสำหรับค่าย BYD ในประเทศไทย เนื่องจากเคสของ BYD Atto 3 ที่ผ่านมาทำให้หลายคนเกิดคำถามขึ้นมามากมาย เกี่ยวกับราคาและการซ่อมแซมชุดแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้า BYD Atto 3โดยทาง Roewe Automotive ได้ออกมาประกาศราคาแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้า BYD Atto 3 อย่างเป็นทางการ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยก็คือ BYD Atto 3 รุ่น Standard Range 410 กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ 28,730 บาท และ BYD Atto 3 รุ่น Extended Range 480 กิโลเมตรต่อชาร์จ ราคาอยู่ที่ 656,030 บาท โดยราคาดังกล่าวนั้นยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม จากเคสล่าสุด ด้วยการตรวจสอบแบบละเอียด ค่ายแจ้งว่าตัวแบตเตอรี่เสียหายเฉพาะเคสกันกระแทกเท่านั้น จึงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ส่วนข้อมูลการซ่อมว่าสามารถซ่อมแยกเฉพาะจุดเสียหายได้หรือไม่นั้น ยังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ สำหรับข้อมูลการรับประกันแบตเตอรี่ของ BYD นั้น บริษัทรับประกันการใช้งานแบตเตอรี่อยู่ที่ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร และค่ายที่ 3 MG ปัจจุบัน MG ทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยทั้งหมด 3 รุ่น ประกอบไปด้วย MG ZS EV MG EP และ New MG4 EV เริ่มต้นจาก New MG4 EV ซึ่งเป็นโมเดลล่าสุดของค่ายที่ใช้แบตเตอรี่แบบ CTP หรือ Cell to Pack โดยมีการแจ้งราคาแบตเตอรี่แพ็คไว้ที่ 525,000 บาท ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยปัจจุบัน MG กำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการซ่อมแซมแบตเตอรี่เป็นส่วนๆ โดยการเปลี่ยนอะไหล่เฉพาะในส่วนที่เสียหายเท่านั้นแทนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งแพ็ค ขณะที่ MG ZS EV และ MG EP นั้น โครงสร้างแบตเตอรี่จะประกอบไปด้วยโมดูลแบตเตอรี่จำนวน 6 โมดูลต่อ1แพ็ค ข้อดีก็คือหากเกิดความเสียหาย สามารถแยกเปลี่ยนเฉพาะส่วนที่เสียหายได้แทนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งแพ็ค โดย MG ได้แจ้งราคาแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง 2 รุ่นไว้ที่ 75,000 บาทต่อ 1 โมดูล ส่วนการรับประกันนั้น MG ให้ความคุ้มครองแบตเตอรี่นาน 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตร ก็ต้องยอมรับว่าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านั้น แบตเตอรี่ถือเป็นหัวใจสำคัญของตัวรถ บวกกับความต้องการในตลาดที่พุ่งสูงขึ้นทำให้ราคาของแบตเตอรี่นั้นสูงขึ้นตามไปด้วย แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการคาดการณ์ว่าแบตเตอรี่จะมีราคาถูกลงก็ตาม สำหรับใครที่กำลังเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเป็นคันต่อไป ข้อมูลนี้อาจเป็นประโยชน์บ้างเล็กน้อยสำหรับการวางแผนในอนาคต ส่วนราคาของแบตเตอรี่ในรุ่นอื่นๆนั้น เพื่อนๆอยากทราบราคาของรุ่นไหน คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้เลยครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาหรือต้องการรถมือสอง แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถให้เลือกมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ราคาถูก ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ